สนามครับดูไฟสีแดงครับ
ยกเว้นขอบสปอนเซอร์
แดงดับแล้วครับออกตัวไปโอ้ยแซงบางปอนขึ้นมาแล้วครับสำหรับรถแข่งสีแดง น่าจะเป็น บางปอนครับขึ้นมาครับอันดับหนึ่งครับหมายเลขเจ็ดสิบสามครับโอ้ยรถรุ่นนี้มันออกแบบมาให้เหมาะกับบางปอนเนี่ยขี่พอดีเป๊ะเลยครับ โอ้โหดูฮะ เก่งมากครับหนูล้อสีชมพูนี่คุณแม่น่าจะเป็นคนสั่งพ่น <laughs> คือรถสีแดงเนี่ยเอาใจบางปอนครับแต่ล้อสีชมพูเอาใจแม่ครับ แล้วไล่จี้บางปอนมาด้านหลัง
น้องปังปอนนี่เขาใส่เสื้อกันหนาวห่มไว้อีกทีนึงใช่ไหมฮะ
น่าจะเป็น ใช่ครับ เก้าสิบห้า ครับอภิรักษ์ทองเย็นครับจากโรงกลึงธนาอ่อนนุชครับธนาเสรีอ่อนนุช
นะครับแลบแรกครับผมอ้าวยิงไปแล้วครับ
ครับ
เอาไปที่เอส
มี
หนึ่ง ครับโอ้โหบวกกันยับเลยครับ
มีฝนตก เอาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับหมายเลข เก้าเก้าเก้า ว่ะ
ไปต่อกันที่ เอส สอง ครับน้องปังปอนจะทำไงฮะ อ้าวฟินเป็กหรือเปล่าครับเมื่อกี้
หมายเลขเก้าร้อยนะครับ เก้าร้อยสรันตั้มไรดิ้งสกรูครับ นี่ครับปังบอลอยู่ในอันดับสามนะครับตอนนี้จากกล้องภาพในกล้อง
โอ้ดิ้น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 ติดกันไหมลง
ดิ้นดีครับผมฝนมันตกครับพี่
ดิ้นดิ้นดิ้นกันไหมลง
โอ้โคตรแก่เลย
โอ้ปังปอนครับใช้ลม
อะ
slipstream ดูดออกมาจากโค้งสองครับจะขึ้นได้ไหม
อภิรักษ์ทองเย็น
slipstream มาแล้ว ปังปอนโอ้โหไม่ยังไม่ได้ครับ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมจะเห็นอุปกรณ์แปลกๆอย่างหนึ่งคืออกไก่นะครับเอาไว้กันในเรื่องราวของน้ำมันเครื่องไหลนะครับ
ใช่เรียก undercowling ก็ได้ไหมพี่
เรียกว่าอะไรนะ
เจอรี่แพนครับ
undercowling
บ้านผมเรียกอกไก่ นครพนมเรียกว่าอกไก่
โอ้อกไก่แล้วมีคนหมัก
เอาแล้วครับ แปดร้อยเจฟฟี่
ไม่ได้เรื่องแล้ว
สู้ๆ
โอ้ยครับตอนนี้ครับบางปอจี้ติดท้ายเข้ามาแล้วครับหวังจะแซงอภิรักษ์ทองเย็น
คุณแม่บอกว่าปังปอนเก่งมากลูก
ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับบางปอน
สุดๆครับ
ขนาดนี้
คือ นี่เป็นความภูมิใจของพ่อแม่เลยนะครับเป็นสุดๆเลยฮะ
ดูดูดูพี่บอลดูพี่บอลยืนยืนยืนลุ้น
ยืดเลยบอลยืดเลยแค่สอนน้องบิดคันเร่งยืดแอคโอ้ยเดี๋ยวนี้ดึงหน้าใส่แล้ว ลูกศิษย์ดังดึงหน้าใหญ่เลย
ไม่ได้ดึงอ้วนหน้ามันตึง โอ้แซงครับตอนนี้
เอาครับโซ่ได้ครับโอ้โห
มีอาจารย์ โอ้โห
เก้าสิบห้าวันไหวเลยครับอภิรักษ์ครับ
อภิรักษ์ครับตำแหน่ง pole position ตกอยู่ที่สามครับ
อภิรักษ์เจออภินิหารจากบางปอนครับ
มาดูครับตัวเล็ก
มุดมาเลยครับโอ้โหแล้วดูครับรถมันออกแบบมาเพื่อบางปอนจริงๆนะ msx เนี่ย
จะใช้ slipstream ดูดแต่ไม่ได้ครับด้วยตัวที่บางปอนเล็กกว่าครับลงมาเข้าโค้งสองครับ
นี่ฮะ และถ้าคืนเป็นอย่างนี้เนี่ยที่หนึ่งเนี่ยโอ้แต่ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับลมแรงมากเลยในช่วงของการพับโค้งในร้อยอาร์เนี่ยต้องระวังเลยนะครับลมแรงขนาดนี้เนี่ยอ้าวโดนเสียบครับเข้าในไปครับ
โอ้โห
หมายเลข เก้าร้อยครับสรันเจฟฟี่ เอ้ย
สุรัน
สสุรัน ตั้มไรที่สกุลอ๋อเจฟฟี่คือแปดร้อยขอโทษครับ
อ่าเจฟฟี่คือลูกของอภิเดชบุญศรีครับเจฟฟี่ก็คือธนเดชนั่นเอง
อ่า ธนเดช
โอ้โหดิ้น มีปัญหาครับรถช่วงล่างของอภิรักษ์ครับเข้าโค้งที่เลยดิ้นดิ้นดิ้นกันไหมลุง
เออแต่ว่าของบางปอนนี่นิ่งๆเลยนะครับฉะนั้นในโค้งโดนบางปอนนี่ครับ
เนี่ยครับ
บอลมาแล้วครับจี้มาแล้วครับ
รถมีปัญหาช่วงล่างครับอภิรักษ์ยังเข้าได้ไม่เต็มคันเร่งนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวปังปอนโอ้โหนี่มี
บุตรเออร์ลินมีให้คำปรึกษาได้ครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ในเรื่องช่วยท่านได้ครับเออร์ลินช่วยท่านได้
ปังปอนโอ้โห
แล้วเนี่ยฮะตูดสะบัดตลอดเลยนะครับหมายเลข
มันสอดในครับแล้วมาดูโค้งสุดท้ายครับเข้าทางตรง
เก้าสิบห้า
ที่มีอาการตลอดครับแล้วแล้วก็บานลงมาโอ้โห
มาแล้วครับบางบอลสลิปสตรีมมาแล้วครับไล่ตูดติดมาแล้ว
แซงไหมครับโอ้
เก้าสิบห้าโดนครับโดน
ย
ถ้าโดนทางตรงแบบนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ทางตรงยังล่วง
บางปอนออกลายนอกกันแล้วครับตัดเข้าในครับ
ง่วงทางโค้งแน่นอนครับแต่บางปอนจะไปเสียในโค้งขวาครับ
บางปอนจะยก
เนี่ยฮะซ้ายดีครับ
จะเสียในโค้งถัดไปนะครับ
ใช่โค้งถัดไปครับต้องระวังครับ
ยกเร็วกว่าครับทำให้
อภิรักษ์จะได้ในโค้งนี้นะครับ
เนี่ย
slipstream มาแล้วครับออกขวาครับ
อ๋ อผมเข้าใจแล้วโค้งนี้มันขึ้นเขา รถบางปอนแรงตกเลยครับตอนขึ้นเขาครับแต่ที่ดูถ้าปิดตรงนี้ได้ลงเขายาวๆแล้วครับเนี่ยฮะเมื่อกี้ตอนขึ้นเขาเนี่ยรถบางปอนกำลังตกหรือหรืออาจจะเป็นระบบอ่าทดระบบส่งกำลังมาน่าจะมีอะไรสักอย่าง
ใช่ โอ้จะเสียบไหนครับคุณลุงเอก
โอ
อภิรักษ์ทอง้เย็นครับบางปอนบอกลุงขอหนูเถอะ
เออนะครับ
ลุงแก่แล้วขอหนูไปเถอะ
ใจเย็นแต่อภิรักษ์เนี่ยในโค้งเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้ถ้าดูจากรถเนี่ยดูจากอาการ
มีอาการ
โช้คหลังมีปัญหาแน่นอนครับ
ใช่
นี่ฮะบางปอนมาเลยครับไม่สนใจเลยนะครับผมไปยาวๆขี่นิ่งๆเลยครับสำหรับเอเอของบางปอน
โอ้โหหมายเลขเก้าร้อยครับสุรันนี่ไปยาวๆแล้วนะครับ
เอาครับธนเดชสู้ๆเอาเข้ามาอีกแล้ว
อ้าว โอ้โหครับ คืนได้ครับถอนครับมีถอนไหมครับมีถอนไหมโค้งนี้
เก้าสิบห้า พยายามบวกอย่างนี้ระวังนะครับเพราะว่าข้างหลังตัวเองเนี่ยอาการออกเยอะแล้วนะครับ
ดิ้น
แล้วรอบเหลืออีกสองรอบนะครับโดนสิครับทางตรง
ยังไม่โดนครับค่อนข้างจะห่าง
รุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไป Honda ครับนะครับ Honda ครับนำรถไปที่ปากทาง pit ครับ Next with Honda ครับ please bring your bike to the gate Honda ครับ
รอบสุดท้า ย
please bring your bike to the gate นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนแล้วครับ
รอบสุดท้ายครับปังปอนจะเอาตำแหน่งคืนจากลุงเอกครับอภิรักษ์ทองเย็นได้หรือไม่ ส่วนสุรันนี่ไปยาวๆนะครับระยะแกปห่างประมาณเกือบเกือบห้าวินาที
เอาครับบางบอลยกลึกแล้วครับแล้วไล่จี้เข้าไปแล้วครับตอนนี้ครับโค้งนี้ทางลงครับ ทางของปอนแล้วครับในร้อยอา ไล่มาแล้วครับ slipstream ไล่ตูดมาแล้ว รอบสุดท้าย
จังเลยว่าสุรันนี่เขามาจากตรงไหน
ตั้มไลดิ้งสครูครับ
แรงมาจากไหนทำไมพุ่งพรวดเดียวขึ้นมา
ขี่คนเดียวเลยครับแลบไว้ห้าวินะครับ
มาแล้วครับร้อยอาออกขวามาแล้วครับ แล้วจะเข้า S นี้ ปังปอนน่าจะไล่บี้แล้วเก็บในโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าทางตรง
นั่นเลยฮะ
เพราะว่านั่นคือโค้งที่ปังปอนได้เปรียบที่สุดครับ
ถ้าจี้ไม่ติดท้ายโอกาสที่จะใช้ slipstream ดูดขึ้นมาจะเอาติดแล้วครับตอนนี้
ติดแล้วครับแล้วใกล้แล้วครับเจ็ดสิบสามปังปอนอันนี้ต้องในแล้วครับ
เข้ามาแล้วครับ
แล้วในนี้
ใครออกมาก่อนนะครับ
ใครออกก่อน
โกบีครับจับคู่หลังโกบีจับคู่หลัง
จับคู่หลังเลยครับกล้องโอบีจับคู่หลังดวนดวน
โอบีจับคู่หลัง
ปังปอนแซงมาแล้วครับปังปอนแล้ว
ดวนเรียบร้อยปังปอนปังปอนปังปอนโอ้โห
เฮ้ย
คุณลุงไม่ยอม
โอ้ถ้าเมื่อกี้ได้มุมตอนออกโค้งมานะสวยเลย
สวยเลยนะครับตีคู่ขึ้นมาแบบนี้ โอ้โหแสดงว่าการออกจากคันเร่งจากโค้งอภิรักษ์ดีกว่า
ครับ
อ่านะครับทำให้จังหวะเดินคันเร่งได้เร็วกว่า อ่ะก็
ตอนนี้เริ่มมีฝนโปรยปลาย
รุ่นต่อไปครับ Honda ครับ Honda ครับ Please bring your bike to the gate Honda ครับนำรถไปที่ปากทางพื้นครับ
ประกาศไปเรสยังครับ เวทไหมเวทเวทไหมครับ เวทเลสไหม เพราะว่าตรงนี้ไม่ตกข้างหลังตกเดี๋ยวจะสับสน แล้วแต่สะดวกเลยครับ